โล่
สอบซ้าย เฮ้ยจะตายมันจะตายมันจะตายกระสอบทรายอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวทำให้ไปหนึ่งฮีโร่กำลังมา กูกระตุกโอ้โห
เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้
I put a nice tank in the back of the truck where you all stand whack trying to smack let me have driven all black bands. That's the fault advertisement. Stick to the script that was written by all the bitches in the media. On the wall that's painted graffiti. ตั้งแต่ตัวเกมก็รู้มาจะจบที่ จี จี อี ซี ใจเร่งให้เร็วกว่ายานอวกาศของ อี ที I should have gotten more attention but I did but now you see me. โอ้คิดแล้วจบคำลงในสมุดภายในเวลายามว่าไม่ได้เป็นเด็กที่ได้ระเบิดแล้วก็มาทำวางถ้าแฟนคลับในช่องของเขาเดินรู้สึกเหมือนทำงานจ้างจนกว่าจะได้หนึ่งเพลงไม่ใช่หนึ่งคือต้องทำการบ้านไม่อยากจะพูดความจริงกันเลยได้แต่พูดแบบติดตลกไม่อยากจะมีปัญหากับใครกันเลยกลายเป็นคนที่ติดประจบขอเช็คใบเซ็ตตัวเองพออยู่ในห้องกันเลยต้องไปติดกันจนให้ flow มันโยกจนโลกมันจะเป็นต้องมีบ้องกันติดกันหมดอ่ะ Give me the mic now you don't even deserve it the kinds kind on the white cloud Who's the one to burn it soaking on the hype wow hype now That's the meaning of this mini bus sit the fuck down when the bus around bullet like a click clack pound แต่ละพอแค่ครับดักคาตานาที่ distance ยาวกูรัวเป็นชุดแบบนี้เขาเรียกว่าแรปแบบ Ip Man style ให้เรามาวัดแต่เพลงคนจริงเขาคัดแต่ shit chat out it cease แค่นี้พอแล้วให้คนอื่นเขาแรปบ้างดีกว่า
Let's drop the beat, check the select, take the break, quick your feet with quick four, quick show, no O two minute N two open moderate, accelerate, cooperate, theorist again, hit the limit, two hundred forty frame, kick flip เราพิกไอชิคอยนี้พอดีนำแล้วคนจะแปดสิบคันในสิบห้าวินาทีดีไม่ดีอาจจะมีเมื่อนานจะช่างมันยังไม่มาพอทุกกูนั้นหมดพอกูยังพังแล้วยังเข้ามาฟังเปิดให้ดังเอาให้สุดจุกจะไล่ให้มันเกิดกดแบบว่า That's it, we go blast it เอาให้ยิ่งเกิดให้ยิ่งกว่า massive This a massive while the hate all the fake fake from the from the from the E C S กับความตั้งใจแบบนี้นี้จะ flip ไป all the teams ไป all the ไม้ไฟมันไล่ไล่จะขอเป็นลูกกระเดือกแล้วมึงจะบอกว่าเลยหรือเธอไอ้สัตว์มึงยังไม่ต้องมาเสือก fuck give me the mic spit and fight then rap and then group and then drip and then whip and then sip and then keep it tight right cause no time to break for the fight I'll be the one we love all hate จะช่วยไม่ช่วยจะรู้ไม่รู้ก็ยังเป็นเรื่องทั้งหมดที่ยังคงต้องมาลองจะพอไม่พอหรือรอไม่รอแต่เรื่องทั้งหมดของเรื่องของกูแล้วก็จะโดนมึงควรจะรู้อะไรกันแล้วขนาดที่โฟงกูมันลามที่มึงจะตามแต่ว่าคำตอบมันได้แค่ไปว่าไปของเพิ่มมึงเข้ามาเบิร์นในแบบที่มึงไม่อาจจะหนีความคิดของเรามาจากอีสานแค่เข้ามาจากก็ตอบเข้าไปว่านี่คือราชสีห์
ป่วยอย่างเยอะ
มาปะล่ะ
เปลี่ยนเนื้อหาที่แรปก็กูจะแพ็คเป็นลูกกระสุนไม่มีเหตุผลที่กูต้องแพ้แค่ลองปล่อยแยบไปหมดแล้วสมก็เพราะว่าตัวกูมีตัวแรปไม่ว่าตอนเรียนกูเขียนตัวแรปและเป็นเหตุผลที่กูไม่แพ้ต่อให้มึงแพ้กันมาเป็นฝูงต่อให้จะเป็นลูกใครหน้าไหนและตัวกูก็ไม่เคยโกงเก่งฉันจะได้เล่นไม่ว่าท่านไหนถ้าเกิดมึงไหวก็ตัวมึงเองสะบัดผู้กันออกมาละเลงเหมือนลมสวัยที่ชายทะเลสลับสลักขยับขยายผสมความหมายข้างในตัวเพลงชิคกี้ไม่ซาวแต่ว่าตอนแรปกูต้องพราวเพราะว่าเรื่องแบนกูได้ของแท้และกลายเป็นแชมป์มันเดอะกราวให้พวกมึงแพ้กันละนาวตอนกูสมัครกันในดาวไอ้พวกมาแซ่เป็นคนแยกแยะเลยกูต้องแน่ไปอีกแนวตอนนี้กูกำลังจะยิงโฟลว์ไล่กันไล่เฟลเพลงกูแม่งก็ไม่มี intro หรือว่าใต้เตอร์และแล้วกูอยู่สูงเหมือนบินโดรนอยู่บนไอเฟลต่อให้มึงตะโกนก็ไม่ชนะเพราะกูคือไว้หรอหรือมึงจะดีจัดจัดแล้วมึงจะตีดกับดักเรื่อง skill ที่กู speak ไม่สุดมา peak สัตว์สัตว์ตอนที่กู flip กับสัตว์มึงมันไม่มีสัจจะและรายได้กูเองยังนี้เขาบอกพี่อีสปากจัดไม่ได้จะพูดมากขอร้องมึงอย่าซุ่มซ่ามถ้ามึงเด็ดห้อมแล้วคลองบอกพ่อมึงเจอในทุ่งหญ้าเห็นมึงแล้วกูลุ่มล่ามอยากโดนตีสะดุ้งหน้าลุ่งหรือไม่ลุ่งแต่กูพุ่งมึงอย่ามายุ่งมาก
ตัวกันแล้วมาทุ่มไปบางกูอย่าปะทะคิดดีที่สุดกันน่าจะรู้รู้ว่าพวกมึงอาจจะวัดหรือว่าพวกมึงอยากจะซัดจะฟัดจะแต่งงานตัวกูว่าพวกมึงกลับไปฝึกแรปไม่ใช่ตัวไปชนะไวยากรณ์หรือวันในยุคก็เอามาเก็บไม่กราบก่อนระวังหนูกูกูบาดก่อนเดี๋ยวเรื่องในป่าจะอาจน้องน้องตัวไม่ค่าเดี๋ยวมันไหลขยะขยะออกจากกองก็รู้เวลากูขึ้นมาแล้วพวกมึงคงต้องกราบลอก Cause everybody know it the K to the M when you want to move the motherfucking dick to your head ควายจะไม่จะละพวกมึงเนี่ยกูไม่ฟังกันที่พวกมึงด่าทหารยังการะบาดยังไม่อยากรู้แม่ไม่ต้องพูดดีกว่าพวกมึงยังแรปไม่ทันเลยในปากมึงก็อาจสู้กูฝากให้มึงไปคิดกันให้ฉลาดและอยากจะยังรู้ไปอ่านหนังสือแค่แค่บรรทัดและอย่ามาการะวางยุคมันคงไม่ต่างอะไรจากเบ้กินในเกมหมากลุกไปเช็คสมัครก็ฟังแล้วไม่ต้องมาเทียบมาถมมาถามตัวโฟชีวิตจะเฮียอะไรกูแค่ชีวิตของกูมาผสมผสานแล้วมันจะลดลงไปก่อนลดลงไปนอนให้เพื่อนมาช่วยมาหงมาหามถ้าเห็นมึงหลุดมานั่นแล้วแกเก็บมึงทิ้งออกจากสนองสนามบอกว่ากูไม่ดังคนฟังเขาแปลกทั้งงงนั้นมึงแตกทั้งคมมันแล้วกูแสบทั้งสันจะโดนกูคิวกูคงไม่แปลกเพราะแล้วกูแหวกทั้งคมในมือพวกมึงมันไพ่บอกเลยโดนกูแดกทั้งวงไอ้เหี้ย
สปีกกันยังก็ไฟแล้วปากกูไว้พวกมึงก็รู้ดีว่าสปีดส่งมันจะแทบพวกมึงดูไว้กูฟยังเทกันนี่นะและรัวยังแทบพอไว้อีชมมาสไฟพอยันสัสจนแทกใจไว้ออนเดอร์ไม่ทุกคนไม่เรียนเลยกูว่าคิดแล้วออนเดอร์บีสกิลมึงกลับเพราะกันอย่ามาเทียบพอดีแต่ปากเดี๋ยวกูเหยียบมึงเรียบลำสุดประหลาดฝรั่งจะเครียดลำออกไปบาดทำมึงขาดเป็นเสี่ยวปากมึงเรียบพอแล้วพอสวะแล้วกูโดนจะจะลงปังเบี้ยวแล้วมึงรับเราแรงยิ่งกว่ากระทะทองแดงมือลูกลีลูกล้อรีบล้อลบดีแต่กูมายัดแสลงลบได้เลยแล้วรู้แล้วเลยแล้วไปเรื่อยไปยัดตรงรถละแนงรถแสลงลึกเลยล้ำรับรถเร็วเลยรถแรงแรงลิ้นมันแบงยิงกระสุนรับเข้าสมองขี้แข็งแบงแล้วกูเขียนแม่พวกมึงสองเพลงเลยไอสัตว์ลิ้นแม่งแรงและแทบแบบจะยัดส่งออกว่าวยกฟิปแสลงวิทย์มาแกงไม่มีวันจะทัดทหารมึงคิดจะแซงพวกมึงควรจะรู้ว่าอินดิเกตในแค่คือคิงเสร็จแล้วกูไปมันก็จะฟินทำตัวไม่ได้ยังไม่ได้ที่เสพติดจะจัดในหัวสมองมันก็จะเวียนและก็จะวิ่งถ้ารับมันได้รับเราจะฟินแล้วมึงจะได้รู้จักกับควายเลยและแบบไทยและช็อปเปอร์กันจริงๆมึงไม่มีทางจะทางกูทันไม่ว่าข้างบนสนามหรือยืนต่อหน้าจริงๆพวกมึงก็รู้แล้วกูน่ะสิงถ้ามึงวิ่งดีแต่บิงกูไม่อิน อี ซี เจ บีสามดอกแค่ต้นโดนกันเป็นทีมวิดคิงไอ้สัตว์